สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยแปดสิบเก้าเยี่ยมเยียนหมู่บ้านยามวิกาลหมิงอ๋องสร้างคุณูปการจากการศึกไว้อย่างยิ่งใหญ่ไม่เยาว์วัยแต่ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงไม่เพียงไม่ตกรางวัลซ้ำยังกลับเนรเทศหมิงอ๋องไปยังอำเภอฝูอวินและกักบริเวณเห็นได้ชัดว่าฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงระแวงในตัวหมิงอ๋องเป็นหนักหนา ทว่าหมิงอ๋องฉลาดนักเขาจึงได้ปั่นป่วนอำเภอฝูอวินเสียจนโกลาหลวุ่นวายวิธีใส่ร้ายตนเองเยี่ยงนี้คล้ายกับเซียวเหอในราชวงศ์ฮั่นตอนต้นมากนักดูเผินๆเหมือนกับว่าเขาเสียความน่าเชื่อถือในบั้นปลายชีวิตทว่าแท้จริงแล้วเป็นวิธีเอาตัวรอด ส่วนลูกทั้งสองแม้ว่าหลี่หลางจะหุนหันพลันแล่นทว่านิสัยเทรตรงไร้เดียงสามีได้เป็นภัยคุกคามต่อฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงมากนัก เทียบกันแล้วกลับเป็นหลี่จางมากกว่าแม้เขาจะมีกลิ่นอายบัณฑิตแต่ดูอย่างไรก็มิใช่คนที่สงบเสงี่ยมเจียมตัว ยิ่งสนิทใกล้ชิดกับหลี่จางก็ยิ่งอันตราย ฉินเฟิงลอบตัดสินใจกับตนเองว่าหากเหตุการณ์ในอำเภอผิงเหยาคลี่คลายเมื่อใดอย่างไรเขาก็ต้องสลัดหลี่จางให้หลุดให้ได้ต้องพยายามรักษาระยะห่างไฟจะได้ไม่ลามมาถึงตัว หลังมองจนหลี่จางออกไปแล้วฉินเฟิงมีได้ชักช้าเขาพาหลี่หลางกับชูเฟิงออกจากหอสุราหมุนกายเข้าไปตามตรอกซอยถือโอกาสยามราตรีเข้าใกล้ประตูเมือง การป้องกันในอำเภอผิงเหยานับว่าสมบูรณ์แบบฉินเฟิงมิใช่โจรปีนป่ายกำแพงคิดจะออกจากเมืองย่อมมิใช่เรื่องง่าย จึงให้หลี่หลางนำเงินไปติดสินบนทหารรักษาประตูเมือง เป็นไปตามที่ฉินเฟิงคาดหลังทหารรักษาประตูเมืองเห็นตำลึงเงินก็ยอมให้ผ่านอย่างง่ายดาย เมื่อออกจากประตูเมืองแล้วหลี่หลางจี้ปากด้วยความดูแคลนอีกาในใต้หล้านี้ดำเหมือนกันหมดผู้ใดมีนมให้นับถือผู้นั้นเป็นมารดาขอเพียงมีผลประโยชน์ให้กอบโกยอย่าว่าแต่ออกจากประตูเมืองเลยต่อให้บุกเข้าไปในลานหลังศาลาว่าการก็คงจะเป็นเรื่องง่ายดาย ความหมายของหลี่หลางคือต้องการแดกดันฉินเฟิงที่ระวังเกินจำเป็นและให้ความสำคัญกับอำเภอผิงเหยาเกินไป มองอย่างไรสถานที่เฮงซวยเยี่ยงนี้ก็เน่าไปถึงกระดูกแล้ว ฉินเฟิงไม่ได้โกรธกับคำแดกดันของหลี่หลางหากแต่หัวเราะออกมาเจ้าจะไปรู้กระไร หลี่หลางได้ยินดังนี้ย่อมไม่ยอมเจ้ารู้ดีมากกระมัง ฉินเฟิงเชิดศีรษะหน้าตาลำพองแน่นอนที่ใหญ่ของเจ้ามองเรื่องราวในอำเภอผิงเหยาได้ทะลุปรุโปร่งกว่าเจ้ามากนักอำเภอผิงเหยานี้เป็นบ้านเกิดของมหาเสนาเกาหมิงโจวอวีฝูคือบ่าวผู้ซื่อสัตย์ของเกาหมิงอำเภอผิงเหยานั้นดูเหมือนอยู่ใต้อำนาจแคว้นต้าเหลียงแต่แท้จริงแล้วถูกเกาหมิงกำกับจนกลายเป็นสวนดอกไม้หลังบ้านเขาไปแล้ว ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุกับนายอำเภอไปสามคนติดศาลาว่าการนั้นรกร้างมานาน เจ้าคิดว่าลำพังคหบดีท้องถิ่นเหล่านี้จะปกปิดทุกอย่างได้ถึงเพียงนั้นเชียวหรือเห่อเห่อเอาเป็นว่าหากมิมีเกาหมิงคอยหนุนหลังเพียงกรมขุนนางส่งผู้ตรวจการมาพร้อมทหารอีกหลายร้อยนายพวกเขาย่อมสืบจนพบทุกอย่างในอำเภอผิงเหยาได้หมดสิ้น เจ้าเชื่อหรือไม่ว่ายามนี้ทหารรักษาประตูเมืองคงนำความไปฟ้องโจวอวีฝูแล้ว เมื่อได้ยินวาจานี้ของฉินเฟิงหลี่หลางก็ขมวดคิ้วอย่างอดมิได้เจ้ารู้ทั้งรู้ว่าทุกสิ่งที่เรากระทำล้วนอยู่ใต้การจับตามองของโจวอวีฝูยังต้องเสี่ยงด้วย ฉินเฟิงยิ้มกว้างอย่างไม่ยี่หระเสี่ยงหรือเจ้าสองหลี่ดูถ้าเจ้าจะไม่รู้จักข้าเลยสักนิดในพจนานุกรมของข้ามิมีคำว่าเสี่ยงว่ากันว่าผู้กล้าคนสุดท้ายตายอยู่กลางทุ่งแต่ผู้ขลาดต่างหากที่อายุยืนยาว แม้หลี่หลางจะดูถูกฉินเฟิงอย่างยิ่งยวดรู้สึกว่าคนผู้นี้เจ้าเล่ห์มักง่ายเอาแต่ได้อย่างแท้จริงกระนั้นก็ปฏิเสธมิได้ว่าทุกครั้งที่ฉินเฟิงพบเจอปัญหาอันตรายเขาก็สามารถคลี่คลายได้ทุกคราวไป เรื่องนี้เกี่ยวพันกับความสามารถในการพลิกแพลงและการรับมือกับปัญหาของเขา ลีหลางหวนนึกถึงเมื่อคราวอยู่ที่เมืองหลวงตอนนั้นเขาจัดงานเลี้ยงหงเหมินล่อฉินเฟิงมาติดกับสุดท้ายกลับถูกเล่นงานเสียย่อยยับซ้ำยังถูกฉินเฟิงช่วยไว้อีกด้วย หัวใจของลีหลางพลันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ไม่ยอมส่วนไม่ยอมกระนั้นก็พอเข้าใจความหมายของพี่ใหญ่ที่ว่าหากจะมีผู้ใดช่วยให้ครอบครัวของพวกเขาได้ออกจากอำเภอฝูอวินเกรงว่าจะต้องเป็นคนผู้นี้แน่นอน ถือเสียว่าเห็นแก่คนในครอบครัวหลี่หลางจำต้องติดตามข้างกายฉินเฟิงด้วยความจริงใจ เวลานั้นเองชูเฟิงที่อยู่ข้างกายนายน้อยฉินพลันพึมพำด้วยความฉงนเหตุใดรอบๆอำเภอฝูอวินถึงแห้งแล้งเพียงนี้นายน้อยดูเอาเถิดต้นไม้ข้างทางเฉาตายหมดและแม้นอำเภอผิงเหยาจะมิใช่หนึ่งในสามสิบหกอำเภอรอบเมืองหลวงกระนั้นก็อยู่ในละแวกเมืองหลวงตามหลักแล้วไม่ควรรกร้างถึงเพียงนี้อีกทั้งยังไม่เคยได้ยินว่าแถวนี้มีภัยแล้งมาก่อน ฉินเฟิงกวาดตามองต้นไม้แห้งเหี่ยวข้างทางแล้วถอนหายใจอย่างอดมิได้มิใช่เฉาตายหากแต่ถูกชาวบ้านผู้หิวโหยกินต่างหาก ชูเฟิงตกใจนักนางปิดปากร้องเสียงหลงกินหรือ ฉินเฟิงพยักหน้าเมื่อหวนนึกถึงสภาพน่าเวทนาของสองแม่ลูกผู้หิวโหยแล้วหัวใจก็หนักอึ้งอย่างอดมิได้ก่อนเข้ามาถึงอำเภอผิงเหยาข้าก็สังเกตเห็นแล้วว่าต้นไม้ละแวกนี้ล้วนมิมีเปลือกซ้ำต้นหญ้าบนพื้นยังหาได้ยากยิ่งต่อให้มีก็เป็นต้นอ่อนห่างๆเท่านั้น เห็นได้ว่าชาวบ้านหิวโหยนั้นเสมือนฝูงตั๊กแตนสิ่งใดในแผ่นดินนี้ที่กินได้ล้วนถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว ชูเฟิงยิ่งตกตะลึงสายตาเปี่ยมด้วยความเหลือเชื่อเป็นไปได้อย่างไรทิศใต้มีอุทกภัยทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีภัยแล้งแต่ไม่เคยได้ยินว่าพื้นที่ภาคกลางมีทุพพิกภัยอุบัติมาก่อนมิหนำซ้ำที่นี่ยังใกล้เมืองหลวงปานนี้หากมีชาวบ้านหิวโหยร่อนเร่เกรงว่าฝ่าบาททรงทราบนานแล้ว ฝ่าบาททรงทราบ ที่จริงก่อนมาที่นี่ฉินเฟิงได้ตระหนักถึงปัญหานี้แล้ว ทว่าที่เขาไม่เข้าใจคือในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าอำเภอผิงเหยาแห่งนี้แห้งแล้งทรุดโทรมซ้ำยังเกิดเรื่องกับนายอำเภออยู่เนืองๆเหตุใดตาเฒ่าฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงถึงมิมีท่าทีอยากแทรกแซงสักนิด ตามหลักแล้วฮ่องเต้าเหลียงองอาจเกรียงไกรทั้งยังองครักษ์ชุดดำไตบัญชาเป็นหน่วยสอดแนมที่ชวนหวาดผวา ต่อให้เป็นสถานที่ที่มหาเสนาก็ยื่นมือบังฟ้าได้หรือต่อให้กำลังหลักขององครักษ์ชุดดำเบนไปทางเป่ยตีกระนั้นเรื่องใหญ่ปานนี้คงไม่ถึงขั้นไม่เป็นที่กล่าวถึงในพระราชวังหรือในท้องพระโรง นอกจากนี้ต่อให้เหตุผลที่จะส่งเขามากำกับดูแลอำเภอเผิงเหยาจะเข้าท่า แต่เหตุใดกรมขุนนางถึงวางกับดักใส่เขาท่องท่งเยี่ยงนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เบื้องหลังเรื่องนี้นอกจากเกาหมิงแล้วยังมีผู้อื่นคอยผลักดันอยู่อีกหรือไม่ ฉินเฟิงยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลในใจยิ่งให้ความสำคัญกับเรื่องที่เผชิญมากขึ้นเรื่อยๆเวลานั้นเองสายตาก็มองเห็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เนื่องจากเป็นยามวิกาลภายในหมู่บ้านเงียบสงัดมิมีซุ้มเสียงใด เงียบจนน่ากลัว ลีหลางเอ่ยเสียงเข้มเหตุใดหมู่บ้านนี้ถึงไม่มีแม้สุนัขสักตัว ฉินเฟิงส่ายหน้าถอนหายใจอย่างระอาคนยังกินไม่อิ่มไฉนเลยจะมีอาหารเหลือไว้เลี้ยงสุนัขอีกอย่างต่อให้มีสุนัขก็คงถูกชาวบ้านจับกินไปนานแล้ว ยามนี้แคว้นประสบสงครามต่อให้เป็นอำเภอในแถบภาคกลางก็ต้องส่งทหารมาลาดตระเวนเพื่อป้องกันมิให้สายสอดแนมจากแคว้นศัตรูเข้าแทรกซึม ฉินเฟิงเดินไปจนถึงหน้าบ้านที่ดูหรูหราที่สุดในหมู่บ้านเดินมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่สังเกตเห็นผู้ใด ซ้ำฉินเฟิงยังพบว่ามีลานบ้านหลายแห่งในหมู่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างไปแล้ว ฉินเฟิงตะโกนผ่านประตูลานเข้าไปหัวหน้าหมู่บ้านอยู่หรือไม่ ผ่านไปครู่หนึ่งสตรีวัยชราอายุราวๆห้าสิบหกสิบปีมีผมขาวเต็มหัวและคลุมอาภรณ์ผ้าหยับนางเดินตัวสั่นงันงกออกมา เมื่อเห็นฉินเฟิงและหลี่หลางงอกผายไหล่ผึ่งบุคลิกไม่ธรรมดาสายตาหญิงชราพลันทอประกายหวาดกลัวหัวหน้าหมู่บ้านได้อยู่ใต้เท้าทั้งสองต้องการสิ่งใดหรือ เมื่อได้ยินดังนั้นหลี่หลางก็เลิกคิ้วขึ้นเอ่ยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ใต้เท้าหรือตาข้างไหนของเจ้าเห็นว่าพวกเราเหมือนใต้เท้า ฉินเฟิงถลึงตาใส่หลี่หลางเป็นอันว่ามีให้เขาว่างเกินจนพูดจาเหลวไหลก่อนจะหันไปส่งยิ้มให้หญิงชราและเอ่ยเสียงนุ่มนวลท่านป้าไม่ต้องกลัวข้าคือขุนนางที่ถูกส่งมาจากเมืองหลวงเพื่อตรวจสอบอำเภอผิงเหยาโดยเฉพาะ สีหน้าหญิงชรามีได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนางกำชายเสื้อแอถามคำเดิมใต้เท้าต้องการสิ่งใด เมื่อเห็นหญิงชรามิมีปฏิกิริยาฉินเฟิงก็รู้สึกแปลกใจจึงถามออกไปหากท่านได้รับความอยุติธรรมก็ขอเพียงบอกข้าข้าจักผดุงคุณธรรมให้ท่านเอง หญิงชราพยักหน้าด้วยสีหน้าเหนื่อยๆก่อนจะพูดรัวข้าน้อยมีชีวิตความเป็นอยู่ดียิ่งกินได้อิ่มดื่มได้จนกว่าจะพอใจหาได้มีความอยุติธรรมอันใดให้ร้องเรียนไม่
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก